กินดิบักนี่ อืม นี่ไปกินน้ำแรง ตัวนี้นอน นั่น นี่ก็นอนแต่ก่อนของมัน อ่ะโอเคพี่น้อง นี่ก็ นี่ก็จะเป็น เป็น ถือว่าเป็น จั่งใดล่ะพี่น้องสารอาหารอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องที่เฮาสิ ใส่น้ำเฟืองเนาะใส่น้ำน้ำน้ำฟางเนาะพี่น้อง เฮาจะเอาใส่น้ำฟางเด้ออาหารตัวนี้ ก็ <coughs> ส่วนน้ำตัวนี้พี่น้อง ผมก็ <coughs> สวัสดีพี่น้อง ก็มาพบกับบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ ก็มาเจอกันช่วงบ่ายแล้วพี่น้องบ่าวจิ๋วก็สิเตรียมอาหารอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง เพื่อสิให้งัวได้กินตอนกลางคืนเนาะ เขาก็จะกินตอนกลางคืนช่วงหนึ่งคือกันพี่น้อง แล้วก็สินอน นอนยาวเลย เนาะ ก็มันเป็นอาหารเสริมอีกอันนึงพี่น้อง ดีกว่าเฮาใส่กิน วัชพืชเนาะ วัชพืชหรือว่าเฟืองเฮานี่แหละ เฟืองเนาะ ให้กินเฟืองแบบเปล่าๆเนาะพี่น้อง มันก็สารอาหารมันก็บ่ค่อยได้ แล้วก็กินได้น้อยเนาะ ทีนี้เฮาก็สิมาเพิ่มสารอาหารให้มันเนาะพี่น้อง มันก็จะเป็น ถือว่ากระตุ้นได้คือกันพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสาสารอาหารชนิดหนึ่งคือกันเนาะ นอกเหนือจากเอ่อหัวอาหาร หัวอาหารขุนสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้มันก็สิช่วยผลักดันอีกพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งมันจะเฮ็ดให้งัว กินเฟืองได้หลายขึ้นนะพี่น้อง กินได้หลายขึ้น มันก็มีผลดีเนาะ กินหลาย มันก็อ้วนเนาะ มันก็ใหญ่ไวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีแค่สาม สามขั้นตอนพี่น้อง แต่ละมื้อเนาะ ถ้าเกิดว่าขุนงัวหลายๆ ก็ สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็ บ่าวจิ๋วก็เตรียมไว้พี่น้อง เตรียมไว้ บัดนี้ก็จะไปเอาฟางก้อนมาเนาะ ฟางก้อนมาบัดนี้ก็ จะเรียงกันไว้ แล้วก็ราดน้ำตัวนี้ลงไว้ ตอนแลงก็จะเอาให้งัวกินเนาะพี่น้อง ก็ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะ ก็ จั่งใดล่ะ ก็ฝากกดติดตามหน่อยพี่น้อง เนาะ ก็มีเรื่องดีๆบ่าวจิ๋วก็จะได้มาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่า ขุนงัวเนาะ แต่ละคนขุนแบบใดเนาะ ก็ เดี๋ยวจะได้ ไป ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแหละ ในฟาร์มแต่ละฟาร์มเนาะว่าเขาขุนจั่งใดเนาะวิธีขุนของเขาเนาะ บ่ว่าแต่ขุนควายขุนงัวเนาะพี่น้อง ก็จะได้ไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแหละ ก็ตลาดก็น่าทยอยเริ่มเปิดแล้วพี่น้อง ตลาดก็เริ่มเริ่มทยอยเปิดแล้ว คิดว่านะ มันก็ ผมก็สิรอตลาดที่ว่ามันอยู่ใกล้โตพี่น้อง เปิดเนาะ ผมบ่อยากขับรถไกลบ่อยากแล่นรถไกลอะนะ มันก็อันตรายเนาะขับรถเนาะ ก็อยากขับแบบใกล้ๆแล่นใกล้ๆก็พอก็พอเฮ็ดก็พออยู่ได้ก็พอแล้วพี่น้องบ่จำเป็นต้องหรูหราหยังมากมายดอก ก็เฮ็ดใกล้บ้านสะดวกสบายดีเนาะ ก็ นะพี่น้อง ส่วนวังเสาร์บ่าวจิ๋วก็ถ่ายเบิ่งเนาะงัวในคอกเนาะ แต่ช่วงสายๆมาแล้วพี่น้อง ก็ จั่งใดล่ะทีมงานก็มา ขอแบ่งงัวเนาะสองโตเนาะตัวผู้เนาะสองสองโตเนาะ เพื่อที่สิ ไป ไปส่งลูกค้าเนาะ เพิ่นก็มาขอแบ่งนำสองโตก็ให้เพิ่นไปสองโตเนาะ สองโตก็เป็นตัวผู้มาใหม่ครับตัวผู้มาใหม่ทั้งสองแหละพี่น้อง ก็บ่ทันได้ขุนบ่ทันได้หยังซ้ำเลี้ยงได้บ่จักมื้อก็ แกก็มาเอาแล้วเนาะ แกได้ยินข่าวเนาะโทรมาถามปึ๊บเออมาเบิ่งปึ๊บก็เอาถูกใจแกก็เอาไปเนาะ สองโตก็ปิดการขายไปสองโตเนาะเพราะว่าบ่าวจิ๋วเลี้ยงก็มันบ่เชิงว่าขุนแท้นะพี่น้อง ก็ <coughs> สิประมาณว่า ซื้อมาขายไปพี่น้องแต่ก็ให้เขาได้กินอิ่ม เนาะกินดีอยู่ดีเนาะพี่น้อง บ่บ่ให้เขาแบบ มาอยู่นำเฮาแล้วก็ มาอดมาอยากนะพี่น้อง เนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ไปไปเบิ่งวิธีขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวจิ๋วสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ไป หลังจากที่ เฮาหดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวจิ๋วก็จะรดไว้ก่อนเนาะพี่น้อง พอเฮ็ดให้มันซุ่มแล้วเนาะ อีกประมาณ เอ่อ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้พี่น้อง แล้วก็พลิกเนาะพลิกฟางอีกด้านหนึ่ง แล้วก็หดลงไปอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตอนเย็นก็เอาให้กินได้เลยพี่น้อง มันก็จะกินในช่วงกลางคืนเนาะเฮาก็จะให้งัวได้กินตอนนี้ตอนตอนกลางคืนนำเนาะ แล้วทีเนี้ยปัญหาที่ว่าฟางมันเหลือคารางน่ะพี่น้องเนี่ยจั่งซี้เด้อ มันจะบ่เหลือเด้อพี่น้องคือฟางมื้อนี้นี่บ่ได้หดน้ำเนาะที่ ที่บ่าวจิ๋วได้ผสมเอ่อกากน้ำตาลเนาะเออผสมกากน้ำตาล <coughs> พวกฟางที่มันเหลือนี่มันคือมันมัน มันบ่ได้หดกากน้ำตาลเนาะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง มันก็จะเหลือแต่คันแม่นว่าหดแล้วพี่น้อง หดกากน้ำตาลทิ้งไว้จั่งซี้แล้วเนาะมันก็ กินบ่เหลือดอกพี่น้อง เบิดเกลี้ยงเลยล่ะ เนาะ สไตล์บ่าวจิ๋วก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้อง เนาะ ก็ เป็น ก็ สูตรเลี้ยงงัวบ่าวจิ๋วก็ ก็บ่าวจิ๋วก็ถือว่ามันมันเร่งรัดอยู่พี่น้อง สามารถ เฮ็ดให้งัวเรานี่ กินอิ่มนอนอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็นอนเนาะ ก็สิ เพิ่มการเจริญเติบโตเนาะของงัวได้เนาะ งัวสามารถกินได้หลาย มันก็สามารถมีการเจริญเติบโตได้ดีเนาะพี่น้อง ก็มันก็จะเป็นเป็นเวลาของมันเลยนะพี่น้อง ก็ส่ำว่าฮอดช่วงเวลากินเนาะ เราก็ให้เขากินแบบเต็มที่เนาะ ฮอดช่วงเวลาเขานอนเนาะ เราก็ให้เขานอนได้เต็มที่อะพี่น้อง แล้วก็ปัจจัยสำคัญก็คือเนาะพี่น้อง คอกก็ต้องบ่ชื้นบ่แฉะเด้อพี่น้อง คอกจะจะเฮ็ดให้มันแห้งได้แฮ่งแต่ดีพี่น้อง เวลาเฮ็ดคอกเฮ็ดเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดโรงเรือนเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ ก็แม่นว่าคอกมันชื้นเนาะสำหรับงัวเด้อพี่น้อง คันแม่นว่าคอกชื้นคอกแฉะงัวมันก็สิบ่ค่อยได้นอนพี่น้อง บัดนี้พวกแมลงพวกยุงก็สิหลายเนาะ เพราะว่าส่วนหลายคอกที่มันที่ที่ชื้นน่ะ การเฮ็ดคอกอะจะต่ำพี่น้อง คันบ่ต่ำก็ฝนสาดได้จั่งซี้ เราก็ต้องมาเบิ่งทิศทางว่าฝนมันสาดฝั่งใดอิหยังจั่งใดนะพี่น้อง ก็ต้องมาออกแบบในตรงนั้นเนาะ เพื่อที่บ่ให้น้ำเนาะ มันน้ำฝนน่ะมันสาดเข้าไปในคอกงัวเนาะ แต่ควายนี่ก็ถ้าเกิดนอนในตมได้มันดีพี่น้อง เพราะว่าเนาะพฤติกรรมของเขาเนาะ มันเป็นจั่งซั้นเนาะ คันควายบ่นอนตมบ่นอนน้ำก็บ่อ้วนอีกพี่น้อง เป็นจั่งซั้นเนาะ นี่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็บ่มีหยังหรอกบ่จิ๋ว ก็สิอาบน้ำแล้วพี่น้อง คันคายเนาะ นี่ก็เตรียมไว้สำหรับคอกนี้ก็สามก้อน คอกอีกคอกหนึ่งก็สามก้อนพอแล้วพี่น้อง ตอนเย็นเนาะ เพราะว่าเฟืองเฟืองบ่ได้ก้อนน้อยเด้อพี่น้อง ก้อนใหญ่เด้ เฟืองก็นี่ล่ะอัดเองพี่น้อง นี่ล่ะเครื่องอัดฟางเจ้าของก็ซื้ออะไหล่มาแล้วพี่น้อง ซื้ออะไหล่มาแล้วก็ <laughs> ก็ราคาก็อะไหล่แค่ถุงน้อยๆนี่พี่น้อง เจ็บคิงอยู่คือกันพี่น้องเด้อ แพงอยู่ครับ อะไหล่เครื่องอัดฟางเนาะ ก็เหลือใบมีดเนาะ ใบมีด ใบมีดตัดฟางเนาะ คู่หนึ่งก็สามพันกว่าบาทเนาะพี่น้อง สำหรับเครื่องยี่ห้อนี้เนาะ ของบ่าวจิ๋วใส่เป็นเครื่องยี่ห้อเอ่อของ เค เอ็ม ที เนาะพี่น้อง บ่ค่อยมีคนใช้ปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าจากที่บ่าวจิ๋วใช้ใช้มาปีนี้น่าจะเป็นปีที่สี่เนาะพี่น้อง ปีที่สี่แล้ว ก็คุณภาพการอัดฟางก็ถือว่าก็เสียงตอบรับก็ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะ ก็ก็เอาเดี๋ยวให้เบิ่งฟางเด้อพี่น้องว่ามันมันยาวมันใหญ่ปานใดเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ก่อนก็เบิ่งเด้อพี่น้องว่าฟางเครื่องที่ผมอัดน่ะมันมันใหญ่ส่ำใดพี่น้อง มันก็ถือว่าใหญ่อะพี่น้อง ผมก็ว่ามันมันใหญ่สุดแล้วแหละในบรรดาเครื่องอัดฟางนะพี่น้อง แต่มันก็บ่ต่างกันหลายเนาะกับยี่ห้ออื่นเนาะ มันก็ต่างกันแค่บ่บ่จักเซนนะพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่กว่าเขาเนาะ ก็การมัดเชือกมัดหยังเนาะก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์พี่น้อง โยนบ่แตกกันแล้วกันพี่น้อง <laughs> อัดใหม่ๆนี่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงดอก ผู้ใดสิไปเก็บนำดากคิดว่าเก็บเลยนะพี่น้องบ่มีไผได้เก็บเลยก็แม่นว่าอัด เจ้าแรกเนาะเช้าแรกอะ หามสองหามสามพู้นแหละเด้อพี่น้องก้อนหนึ่ง <laughs> ยามเช้าเนาะก็แม่นว่ามันซุ่มอยู่เนาะมันหนักแรงเนาะ บางหม้องก็ก็แม่นว่า ก็จนได้ทิ้งนะพี่น้องทิ้งไว้สองสามมื้อจั่งสิได้ไปเก็บเนาะ ก็ซั้นยกบ่ได้พี่น้องมันหนัก เอ่อมื้อนี้ก็บ่าวจิ๋วก็จะได้ปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันมันอยากอยากจะยาวแล้วเนาะเนื้อหาเนาะ ก็คันแม่นว่าเฮ็ดสั้นๆก็ มันก็บ่ได้เนื้อหานะพี่น้อง บ่าวจิ๋วก็เลย เน้นแบบเนื้อหาไปเลย ให้มันจบๆไปเลยพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วได้ได้เข้าใจเนาะ ว่า เอ่อการเลี้ยงเนาะ งัวเนาะ ก็ถือว่าเป็นเป็นรูปแบบรวมเนาะพี่น้อง บ่สามารถจำแนกได้ว่าเออขุนโดยตรง เลี้ยงแบบบ้านๆก็คือว่ามันมันสามารถนำนำมาใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้นทุนก็ถือว่า บ่สูงนำพี่น้องแล้วก็ บ่เมื่อยเจ้าของพี่น้อง ก็คิดว่าทุกมื้อนี้บ่คงคงจะบ่มีผู้ใดดอกพี่น้องไป เกี่ยวหญ้าตัดหญ้าเนาะแบบได้คุมื้อคุมื้อเนาะพี่น้อง อย่างบ่ได้ก็ตัดเต็มที่มื้อหนึ่งให้ได้กินสองสามมื้อจั่งซี้เนาะก็จุนเจือกับ กับกับฟางไปนำเนาะพี่น้องแต่กินฟางก็ อยากให้เขาได้กินแบบกินอิ่มแล้วก็มีประโยชน์แหน่จักหน่อยเนาะ ก็ผสมกากน้ำตาลลงไปพี่น้อง ก็ตามที่บ่าวจิ๋วเฮ็ดให้เบิ่งแหละเนาะ ก็ นี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตนายฮ้อยก็สิมีอยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็เบิ่งงัวดูแลงัว ในคอกเจ้าของเนาะให้เขาได้ซื้อเข้ามาแล้วก็ให้เขากินอิ่มเนาะ นอนอิ่มเนาะ ก็บ่อยากให้เขามาอยู่นำเราก็อดๆอยากๆนะพี่น้องก็ต้องดูแลกันเนาะ เขาดูแลเราเราดูแลเขานั่นแหละพี่น้อง ก็ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะก็กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง กด ติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะ ได้ มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็ มี ฟาร์มหลายฟาร์มอยู่พี่น้องที่ บ่าวจิ๋วอยากสิไปสอบถามเนาะในเรื่องการขุนเนาะขุนโดยตรงอะพี่น้องบ่ว่าจะฟาร์มงัวหรือฟาร์มควายเนาะ แล้วก็ ทีมงานเนาะที่ว่า บ่าวจิ๋วเฮ็ดการค้าเนาะ ในเรื่องการส่งเนาะงัวควายเนาะ เพราะว่าบ่าวจิ๋วนี่ถือว่า <laughs> ซื้อขายกันแทบจะทุกมื้อพี่น้อง ซื้อมามื้อหนึ่งบ่เกินสามมื้อขายจ้อยจั่งซี้นะพี่น้อง ซื้อนี่ถือว่าซื้อแทบจะทุกมื้ออะพี่น้อง ซื้อซื้อแทบทุกทุกมื้อเลย ก็ซื้อมาก็มันได้บ่โดนเนาะ ก็เพราะว่าจะเลี้ยงแบบขุนเลยแบบ สามเดือนหกเดือนจั่งซี้มันก็ เป็นไปบ่ได้เพราะว่า มันยังบ่ทันได้พร้อมอะพี่น้อง เราก็อาศัยว่า ซื้อมาขายไปนะพี่น้องเนาะ ซื้อมาขายไปมันก็สะดวกคล่องโตนำพี่น้องหนึ่งเราก็ สามารถ เอ่อ จั่งใดล่ะ สามารถทำการค้าได้กับชาวบ้านได้แบบตลอดนะพี่น้อง เพราะว่า จั่งใดล่ะ ก็ เราสามารถมีกำลังซื้องัวได้ตลอดนะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วก็ ขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะที่ให้การไว้วางใจเนาะให้ บ่าวจิ๋วเนาะ บ้านนานี่กับพ่อเนาะ ได้ทำการซื้อขายนำเนาะที่ว่าโทรมาบอกหลายผู้หลายคนเนาะ บ่ว่าแต่จะ ทำการซื้อขายกันได้หรือบ่ได้ก็ช่างแต่อย่างน้อยก็ได้พูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คือเก่าพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย